ทำงานดีแต่ไม่มีใครเห็น เลียนายก็ไม่เก่งจะก้าวหน้าได้ยังไง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ onepercentsolution podcast ที่จะเอาอาหารฝรั่งที่น่าสนใจ มาแปลงเป็นอาหารไทยที่ย่อยง่ายให้คุณนำไปใช้ได้ทันที โดยเชฟพีแพทย์หญิงธนิดาค่ะ วันนี้ค่ะจะเป็น episode ที่ 6 จะโตในองค์กรอย่างไร ถ้าเราไม่ใช่สายเลียตอนที่ 2 ค่ะ Mindset และ How to ในวันนี้ค่ะ มาจากหนังสือทำงานแทบตายทำไมไม่โตของคุณบีอภิชาติ HR Next Gen จากตอนที่แล้วนะคะ episode ที่ 5 เนี่ยพี่เล่าให้ฟังแล้วว่ามี 3 ประเด็นหลักนะ ที่ทำให้เราเนี่ยก้าวหน้าในองค์กร ถึงแม้เราจะเลียนายไม่เก่งก็ตาม ก็คือ 1 เอ๊ะ จริงๆแล้วเป็นสายเลียจริง หรือความจริงคือรู้ใจนายเป็นอย่างดีนะ ซึ่งพีได้พูดไปละ เป็นการปรับ mindset ลบอคติก่อน แล้วก็มองแบบแยกแยะนะ ถ้าใครอยากฟังรายละเอียดไปฟังใน episode ที่แล้วเลยค่ะ สำหรับ episode นี้ค่ะ จะพูดถึงเรื่องดีและเก่งแบบเงียบๆไม่พอคุณต้องดังด้วย และเรื่องอีกเรื่องนึงคือทำยังไงถึงจะดีและจะดังค่ะ โอเค บอกแล้วค่ะว่าวิธีที่1เนี่ยอยู่ใน episode ที่5นะคะ ปรับ mindset ก่อน แล้ววิธีที่2และวิธีที่3จะอยู่ใน episode ที่6คือวันนี้ค่ะ เป็นการเรื่อง how to นะ ถ้าคุณดีและเก่งแบบเงียบๆค่ะ ไม่มีใครรู้ นายไม่รู้ แบบปิดทองหลังพระจะพอไหม แล้วจะทำยังไงให้ดีและดังด้วยนะ อยากมาชวนคุยนิดนึงค่ะ ลองคิดดูสิคะว่าหนังสือดี พูดผิดเอาใหม่ <laughs> คุณคิดว่าหนังสือดังคือหนังสือดีใช่ไหมคะ หนังสือที่ติด bestseller ทุกเล่มเนี่ยคือหนังสือที่ดีจริงๆหรือเปล่า แล้วหนังสือที่ไม่ดังแต่ดีมากๆเนี่ยคุณว่ามีจริงไหม เราเนี่ยเคยได้ยินกันมาว่าไม่ควรตัดสินหนังสือจากหน้าปกนะคะ แต่ลองถามใจตัวเองดูสิคะว่ากี่ครั้งแล้วที่คุณซื้อหนังสือตามแผง bestseller กี่ครั้งแล้วที่คุณซื้อเพราะว่าชื่อเรื่องมันโดน หรือกี่ครั้งละที่คุณซื้อว่าปกมันน่ารัก ปกมันเจ๋งโดนจริตนะคะ และกี่ครั้งแล้วคะที่คุณซื้อมาแล้วคุณรู้สึกแบบผิดหวังอะคิดว่าหนังสือ bestseller ที่ดังๆ ปกสวยๆเนี่ยจะเป็นหนังสือที่ดี ส่วนใหญ่พี่ว่าอาจจะดี แต่พี่คิดในใจว่าไม่ 100% หรอกค่ะ ที่คุณซื้อมาแล้วจะถูกใจคุณทั้งหมด เจ้านายของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ ถึงแม้หัวหน้าหรือผู้บริหารที่ดีเนี่ยจะไม่ควรตัดสินหนังสือจากปก แต่เราก็บังคับให้นายเราเนี่ยเลือกที่จะหยิบหนังสือที่ไม่มีปกไม่ได้เหมือนกันค่ะ และผู้บริหารที่เจ๋งพอเนี่ยต้องรู้ว่าเล่มไหนมีดีแค่หน้าปก แต่ถึงจะเจ๋งแค่ไหนก็ไม่มีใครที่ไม่เคยพลาดใช่ไหมคะ ย้อนกลับมาดูที่ตัวเราค่ะ ถ้าเราดีและเก่งแบบเงียบๆแบบปิดทองหลังพระในทุกๆวันเนี่ยก็เหมือนหนังสือค่ะที่เนื้อหาข้างในเนี่ยดีมากๆแต่ไม่มีใครรู้ว่าดีไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่ในโลกไม่ดึงดูดใจให้ใครอยากจะหยิบมาอ่าน แต่นายเนี่ยอาจจะไปเลือก คนที่เก่งไม่เท่าเราหรือหนังสือที่อาจจะข้างในไม่ได้ดีเท่าเราแต่ present ดีนำเสนอดีทำปกให้น่าอ่านน่าหยิบมากกว่าเราก็เป็นได้นะคะ ดังนั้นค่ะถ้ามั่นใจแล้วว่าเราคือหนังสือที่ดีเนื้อหาแน่นก็ได้เวลาที่จะตกแต่งปกให้โดดเด่นแล้วค่ะ คำว่าตกแต่งปกของพีเนี่ยคือถ้าเราดีแล้วเนี่ยเราต้องรู้จักวิธีที่จะแสดงความเก่งความดีของเราออกมาด้วย คำถามต่อไปก็คือแล้วเราจะทำยังไงล่ะถึงจะสื่อสารความดีออกมาได้แบบเป็นธรรมชาติมากที่สุด หนึ่งวิธีค่ะที่คุณ BHR Next Gen เสนอคือทำงานให้ถูกต้องเป็นประจำและสม่ำเสมอและ หาโอกาสทำงานยากให้สำเร็จบ่อยๆพอลองนึกดูค่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่ใครจะทำได้สมมุติถ้าคุณเป็นหัวหน้าหรือเป็นเจ้านายเนี่ยเราไม่เคยรู้เลยว่าเฮ้ยคนนี้ทำได้ก็ไม่แปลกค่ะที่งานยากๆก็จะตกอยู่กับคนหน้าเดิมๆซ้ำๆเพราะนายมั่นใจและรู้สึกวางใจแล้วไงว่าเฮ้ยให้คนนี้ทำเนี่ยสำเร็จแน่ๆดังนั้นค่ะหน้าใหม่อย่างเราเนี่ยจะต้องยกมือเสนอเลยค่ะว่าพี่คะขอทำงานนี้นะคะเข้าไปพิสูจน์ให้นายเห็นว่าเราทำได้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะทำแบบนั้นได้เนี่ยเราจะต้องสั่งสมความรู้ความสามารถมาก่อนให้มากพอเพื่อรอเวลาที่จะแสดงศักยภาพนะคะ และการสะสมความรู้ความสามารถเนี่ยทำได้หลายทางทางที่นิยมมากๆและเป็นเหมือนกับทางลัดที่รวบรวมแบบสุดยอดเคล็ดวิชาให้เราทำตามได้แบบง่ายๆนะคะก็คือเรื่องการอ่านหนังสือค่ะการอ่านหนังสือเนี่ยคือทางลัดที่ดีมากๆจากประสบการณ์10 ปีของใครก็ไม่รู้ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องนึงมาย่อสรุปเน้นแต่เนื้อหาเนี่ยเน้นให้คุณอ่านเนี่ยจบได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะประเด็นก็คือเดี๋ยวไว้พี่มีโอกาสจะมาแชร์ให้ฟังว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงเนี่ยให้เราเรียนรู้ได้ไวอ่านได้ไวยิ่งสะสมความรู้ได้เร็วและมากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่คุณจะแสดงความสามารถให้นายเห็นเนี่ยก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ พอคิดถึงตรงนี้นะพี่นึกถึงเรื่องแบบ รายการเชฟกระทะเหล็กอะ ที่คุณเห็นไหมว่าเชฟอะแต่ละคนอะ จะแบบ พอเห็นวัตถุดิบเนี่ยก็จะแบบทำก็จะต้องคิดเมนูแล้วก็ทำได้เลยนะ จะแชร์ให้ฟังอย่างนี้ว่า การที่เราเนี่ยมีของมีองค์ความรู้ในหัวเยอะเนี่ยคือเหมือนกับเราเนี่ยมีวัตถุดิบที่เตรียมพร้อมละที่จะปรุงมีทักษะด้านนู้นความสามารถเรื่องนั้นความรู้ความรอบรู้เรื่องต่างๆเราเหมือนมีวัตถุดิบอะที่เตรียมพร้อมอะพอเมื่อไหร่เนี่ยพอมีโอกาสมาถึงหรืองานที่แบบเฮ้ยเราจะต้องแสดงความสามารถแล้วเนี่ยเราก็สามารถดึงวัตถุดิบเหล่านั้นน่ะก็คือของที่อยู่ในหัวเนี่ยออกมาใช้ได้ทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ในวันสองวันใช่ไหมมันก็คือต้องอาศัยการสะสมนะคะแล้วการอ่านค่ะคือแบบวิธีที่ดีมากๆเลยที่คุณจะใช้สะสมองค์ความรู้หรือวัตถุดิบในหัวของคุณ ดังนั้นค่ะมาสรุปกันว่าจริงๆปิดทองหลังพระไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะแต่ถ้าอยากจะเติบโตเร็วเราจะต้องรู้จักมาปิดทองหน้าพระกันบ้างแล้วคุณจะพบเลยค่ะว่าไม่ใช่สายเลียก็โตได้ไวในองค์กรถ้ารู้จักสื่อสารและเสนอเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้ค่ะทุกคนคะลองดูเลยค่ะว่ามีงานไหนบ้างที่เรามีความสามารถพอที่จะอาสาขอนายทำเพื่อพิสูจน์ความสามารถได้ไหม ถ้ายังรู้สึก ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ก็ลองดูว่าถ้าเราอยากจะทำงานยากๆแบบชิ้นนี้เราต้องรู้เรื่องอะไรบ้างมีทักษะอะไรฝึกอะไรบ้างจัดการตัวเองค่ะเตรียมตัวให้พร้อมโอกาสมาถึงเมื่อไหร่คุณจะได้ยกมืออาสาแบบทำได้แบบมั่นใจเพราะฉะนั้นค่ะเมื่อคุณทำงานที่ยากสำเร็จได้บ่อยๆไม่ช้าละค่ะคุณก็จะได้เลื่อนขั้นเป็นคนที่นายไว้ใจได้แน่นอน จบไปแล้วค่ะสำหรับ3ประเด็นที่ทำให้เราก้าวหน้าในองค์กรถึงแม้จะเลียนายไม่เก่งก็ตามนะ อย่างแรกเลยเปลี่ยนจากหมวกอคติกับสายเลียเป็นทำยังไงให้เราเป็นคนที่รู้ใจนายคือการอยู่เป็นนะคะ2ปิดทองหลังพระไม่พอให้มาปิดหน้าพระด้วยนะคะ3จะทำยังไงให้นายรู้ว่าเรามีความสามารถ3วิธีนะคะลองไปทำดูเลยค่ะแล้วพบกันใน episode หน้าค่ะพี่จะมาแชร์ให้ฟังว่าเฮ้ยพอเราเป็นคนโปรดของนายแล้วเนี่ยเราจะโดดเด่นยังไงในแบบที่ไม่ให้เพื่อนเกลียดนะคะเพราะอย่าลืมนะว่าการที่เราจะโตได้เนี่ยคือนายดึงเพื่อนดันถ้านายดึงอย่างเดียวนายดึงขึ้นแต่เพื่อนไม่ช่วยดันไม่มีใครสนับสนุนแถมมาแบบแทงข้างหลังดึงเราลงเนี่ยโอกาสที่เราก้าวหน้าค่ะก็จะน้อยนะเพราะฉะนั้นค่ะทำยังไงให้นายดึงและเพื่อนดันมาพบกัน episode หน้าค่ะถ้าใครคิดว่าสิ่งที่พี่เล่าให้ฟังในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์พี่ฝากกดไลค์กดแชร์หรือใครมีไอเดียอะไรคอมเมนต์มาได้เลยค่ะมาแชร์กันค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะเรียนรู้ไวใช้ชีวิตเป็นกับ 1% Solution ฟังเรื่องราวดีๆกับพี่ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ